สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาดูหออีกแล้วนะคะ อันนี้หอนี้แพงมากแต่เขาไม่บอกราคานะว่าเท่าไหร่คือแพงจริงสำหรับลูกคนรวยเท่านั้นที่จะอยู่ได้ <laughs> นี่ดูข้างในตู้แต่หอเขาสวยจริงทุกคนค่ะดูเลิศดูมีลิ้นชักในตู้ด้วยเลิศมากเอาไว้ซ่อนของนะคะ <laughs> ซ่อนใครวะนี่นะคะทุกคนนี่ลิ้นชักก็แบบนี้เลยเออตู้เตอร์ก็ใหม่ๆอยู่เลยนะคะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ดูมีตู้เย็นให้ด้วย แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆให้ด้วยใครปิดไฟนางก้อยแกล้งอีกแล้วโอ้ย นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นระเบียงด้านนอกนะคะ จะเห็นระเบียงฝั่งโน้นด้วยนะคะ <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แต่ไม่ชอบตรงซิงค์ล้างจาน เออล้างหน้านะคะ คือมันทำสี่เหลี่ยมแล้วมันทำใหญ่เกินไป แต่ก็น้ำก็ดีอยู่นะคะ นี่น้ำน้ำเปิดแรงอยู่ ทุกคนมีกระจก กระจกก็ใสกริ้งเลย มีเครื่องปรับน้ำอุ่นให้ด้วยสีส้มแป๊ดเลยนะคะ ทุกคนนี่ มีเอ่อนี่ฝักบัวนะคะ ทุกคนสวยมาก แล้วก็ชักโครกนะคะ ชักโครกคือสะอาด กดน้ำคือน้ำแรงจริงนะคะ ดูดูนะคะ เออไหลลงไปเลย แล้วก็ที่ฉีดตูดนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็ไม่ฉีดแรงนะคะ นี่ก็พอดีนะคะ ก็ไม่แรงมากนะคะ ทุกคน นี่ทั้งหมดคือห้องน้ำนี่นะคะ นี่แต่ว่าตอนนี้มันมันมันน่าล้มเนาะ